มือสอง JK สวัสดีปีใหม่ทุกท่าน ขอให้มีความสุขกันทุกท่านนะคะ สมปรารถนาในทุกๆประการค่ะ FC ทุกท่าน กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะ JK ขอแนะนำให้ชมเป็นรถเก๋งบ้านๆสไตล์บ้านๆเลยค่ะ อึดทนทานนะคะ ตอบโจทย์การใช้งานค่ะ ราคาก็เพียงหลักหมื่นเท่านั้นเองนะคะ 89,000 บาทค่ะ รถ Toyota Vios เกียร์ธรรมดาปี 2011 ค่ะ แบบเน้นตามสภาพนะคะ เพราะรถผ่านการใช้งานมาแล้วตามอายุตามกาลเวลานะคะ พร้อมใช้ค่ะ แอร์เย็นสีสันดูสวย มีริ้วรอยเล็กน้อย กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ รถเกียร์ธรรมดาจัดทรงลงแม็กแล้วค่ะทุกท่าน รถอยู่แถวพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะ 89,000 บาท สนใจโทรคุยหรือสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ทักคุยกันได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แอดมินได้ใส่ข้อมูลเบื้องต้นไว้ให้เรียบร้อยนะคะ มีเบอร์โทรผู้ขายด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ